ชื่นใจกองเชียร์วอลเลย์บอลหญิงไทย อัดเวียดนาม 3-0 เซต ซิวทองแดงเอเชียนเกม 2022 การแข่งขันกีฬาวอลเลย์บอลเอเชียนเกมครั้งที่ 19 หางโจว 2022 ประเทศจีน เมื่อช่วงบ่ายของวันที่ 7 ตุลาคม ตามเวลาประเทศไทย รอบชิงเหรียญทองแดง ทีมชาติไทยอันดับ 13 ของโลก ลงสนามทำศึกกับชาติร่วมอาเซียนอย่างทีมชาติเวียดนาม ทีมอันดับ 39 ของโลก ผลการแข่งขันปรากฏว่า ทีมลูกยางสาวไทย โชว์ฟอร์มแกร่งเป็นฝ่ายเอาชนะไป 3-0 เซต ด้วยคะแนน 25-19 25-23 และ 25-20 คว้าเหรียญกลับบ้านได้สำเร็จ ทีมงานก็ขอแสดงความยินดีกับทีมชาติไทยด้วยนะคะ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสนุก .com ค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ